นะฮะ คันสุดท้ายท้ายสุด สุดท้ายแล้วนะฮะในล็อกห้าคันนี้นะ อ่ะคันนี้โอ้โหดูถังน้ำหมกใหญ่เลย นะฮะถังน้ำหมกใหญ่เลยนะฮะพ่นเป็นแบบ เอ่อ อะไรล่ะรถถนน นะฮะรถถนนหนทาง เนี่ย เป็นรถหัวยาวนะฮะใครที่มาชมคลิปนี้นะ เป็นคลิปแรกนะฮะก็ จะเป็น อะไรล่ะมาเอารถนะฮะอยู่ที่ เกษตรวิสัยนะฮะจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะเป็นรถเจ้าคุณปู่ของเราเนี่ยแหละมีอยู่ห้าคัน นะเอาไปแล้วสี่นะฮะ คันนี้จะเป็นคันสุดท้ายแล้วนะฮะท้ายสุด นะ ตัวนี้เป็น เป็นหัวไม้นะฮะหัวไม้นะฮะหัวไม้แล้วตัดกระบะออกแล้วก็ใส่ถังน้ำ นะฮะถังน้ำก็ยังพอได้อยู่นะแต่อันนี้น่าเขาน่าจะ ทำเองมั้งช่างแถวนี้ทำเองมั้งครับ นะถังน้ำเพราะว่าใครหาไป บรรทุกน้ำวีนัสนะก็ลองมาดูนะจะมีตัวดูด ตัวนี้จะเป็นตัวดูดนะฮะใช้เกียร์ฝากปั่น แล้วก็ดูดนะฮะ ท่อเสียบตรงนี้แล้วก็ดูดน้ำขึ้น นะฮะ นะฮะท่อขึ้นมานี่ ตัวนี้เป็นเกียร์กลางนะเกียร์กลางของ ของอะไรของนิสสันนะฮะตัวนี้นี่ ของนิสสันสิบเกียร์บ้างนี่ นะฮะมันจะมีเกียร์ตัวนี้ หรือเปล่าสองห้องหรือเปล่า นะคัสซีใหญ่ คัสซีใหญ่คือเขาทำซับนะนี่ ทำซับกันหักนะฮะ เป็นเฟืองท้ายฟูโซ่นะฮะ ฟูโซ่สวยๆเลย นะใครหาอยู่เฟืองท้ายฟูโซ่นะหลายเส้นเลยเข้ามานะ เครื่องนี่จะเป็นพวก หก บี บี นะฮะ หก บี บี เนี่ย รถ อ่ามันจะมีเอกสารอยู่สามคันนะครับไม่แน่ใจว่ามันเป็นคันไหนบ้าง นะนี่ ยางนี่มีอยู่สามสิบกว่าเส้นเลยนะครับ มีสิบล้อคันหนึ่งด้วย นี่ แถวมาเอาเมื่อวาน โล่งๆเลย เจ้าคุณปู่ของเรา นี่ คันใหญ่ ถังน้ำมันใหญ่ก็เลยดูใหญ่ อันนี้ เดี๋ยวจะถอดเพลากลางนะฮะถอดเพลากลางออกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขัดกับ เฟืองท้าย ไอ้ถังทำไมมันบวมๆเลย เกียร์อะไรไม่รู้ส่วนมากเครื่องจะเป็น หก บี บี นะครับ เป็น หก บี บี เนี่ย วันนี้หัวหน้าสอนไม่ได้มานะฮะ ผมมาเองเลยว่าจะมา ดูเรื่องเอกสารด้วย พวงมาลัยธรรมดานะครับ ส่วนมากจะเป็นธรรมดา ไข่ โอ้กันชนนะฮะ นี่มีสลักด้วยเนี่ยโอ้โหเมื่อวานเนี่ย ถ้าลากไปแบบนี้เจ๋วเลยเนี่ย ท้ายนะฮะใครอยากได้ท้ายเนี่ย ท้ายไปทำเป็นสลัก ลากนะ กันชนเอาไว้ด้านหน้าหรือด้าน ท้ายก็ได้เนี่ย ไม่ต้องมาทำเลยมีสลักให้แล้วนะ แกแกฝากเอกสารไว้อยู่ไหม
ใช่เพิ่นว่าอันข้าพเจ้าถึงแล้วไปกวาดของอันนี้เลยเซ็นเอกสารเนี่ย
ครับผมเพิ่นบอกไว้อยู่เดี๋ยวไปเซ็นเอกสารครับ ไปดูรถ จอด โอ้ สร้างเพิ่นมามาบ่มานี่ สร้างเมื่อวานนี่ไหม
ฮะ
สร้างเมื่อวานนี่เพิ่นบ่มาบ่
จากบ่รู้กันแต่ว่าเพิ่นว่า คนมาจะได้แหละ
บ่
เอาอายุกับหนีไว้
โอ้
เพิ่น เพิ่นอยู่สุเทพนครอยู่
ครับ
อยู่นี่ให้พวกเจ้าไปเบิ่งซื่อๆที่จริงก็บ่เบิ่งบ่ต้องเบิ่งหยังหรอกเนาะ
ฮะ
ที่จริงบ่มีหยังดอกว่าหนึ่งเนาะ
เออมันยัดหลักของมั้ง
โอ้ย ไม่สิรักอยู่
<laughs> ของหลายเด้ มูนะ โอ้โกดังไม้ลงสีเก่าวะนี่
นั่น
เห็นปะ
ต้องเสีย
ลักษณะเป็นคือลงสีนี่
ต้องเสียเจ้าสมัยคุณนะเนาะ
โอ้หน้าตาช่างโบราณ
มันซื้อเขาได้คนมีสั่งตัว
อืม
มีสั่งที่รถแล่นนะรถแล่นขึ้นนะ
เออเออสั่งไง
อันนี้สายพันธุ์เนาะอะไรเนาะ
ฮะ
สายพันธุ์ต้องถือสิ
บัวนี่สายน้ำ
ที่
ครับ
โอ้ อันนั้นนั่นเนี่ยคนขายอยู่บ่ล่ะลงสียังตัวนี้นะ
อ๋ออันไหน
โอ้นี่ยังตัวนี้
เออลูกกิ้งอย่างแล้วนี่
อืมก็อันนี้ได้บ่
โอ้อันนี้แนวเป่าลมมั้งนี่
เนี่ย
โอ
ตัว้นี้กลมๆเหมือนกับอันนี้เนาะลงสีเนาะ
เออ จังหวะเอาอย่างบนนี่
อันนี้มันแม่พิมพ์เลย
อันนี้แม่พิมพ์หล่อทอ
พอเนาะ
ครับ
หลายหลายถ้าคุณยังไง
อืม เบื้องไหนยัง
เอาหมดเลย แล้วที่เหลือหลายนี่มันขายเทละได้ โอ้ยขายเทละเป็นล้าน
บ่ เออขายทยอยขายเอาไปเรื่อย
เออ เทละแปด
ๆมันขายเท่าเดียวมัน เบิ่งยากอยู่แล้ว
เทละจักตันน่ะ
พุ่นน่ะบ้านเก่า
ตัน สิบกว่าตัน
บ้านสมัยโบราณมีคนผู้ใดอยู่แต่ก่อนคนงานบ่
อืมที่งานมันอยู่
อ๋อ
นี่เธออยู่ เฮียนหลังใหญ่ก็อยู่ผู้เดียวถ้าไป
เจ้าดูแลแต่ตรงนี้
เราก็ดูแลแต่เราก็ต้องให้คนอยู่นำ
อันเดียว บ่นั่นละเบิ่งแต่อยู่นี่
แม่น
แต่ส่วนอื่นก็บ่ได้เบิ่ง มีคนอื่น
บ่ทางเพิ่นก็เฮียนพุ่น
เออทางพี่เด้
ทางทางที่ก็เฮียนของอาม่าหมดเลยเป็นจังซี่เป็นเฮียนหลังนี้
อ๋อ ใครอยู่รั้วปิดมิดชิดขี้ขโมยขี้ยาเข้ามาบ่ค่อยได้
โอ้ยไปอยู่ที่ตะไคร้พุ่นเนาะ
เออตะข่ายรถ
บ่ ปีนบ่ได้ดอกตะไคร้ตะไคร้เหล็กอย่างดี
ครับบ่มีหมาติ
บัว
เออ
คันเขาคือเขาข้างพุ่น
เออเข้า
ข้างกำแพงมันเพราะว่ามันบ่มีหยังเมียเพิ่นไว้
มันยังหลักแล้วติ
ทางนี้
ขี้ยาแล้วมาหาหลักเศษเล็กเศษหยัง
แม่น
กระจอกกระแจกอันใหญ่ๆมันก็ไปบ่ได้ละ
บ่ได้แล้วมันแบกบ่ได้มันแบกได้หลายปานใด
อันนี้ก็ถังไม่ไหม้อยู่บ่นี่ โอ้ โอ้เป็นชั้นเก็บของเต็มเลย โกดอกโกดังอยู่พุ่นเวิร์ด อ่ะนะฮะเดี๋ยว
นี่เพิ่นขาย
ลากกลับนะฮะข้อสุดท้าย
ขายไปหมดเลยนี่ของเต็มอยู่นี่